ติดตาม RAMA Channel สถานีสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลค่ะ สาระดีๆ เพียบเลยนะคะ ใน RAMA Channel ค่ะ ครบพร้อมทุกข้อมูลทางการแพทย์ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะมีน้ำเปล่าแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำแร่ รวมไปถึงน้ำวิตามินต่างๆ ซึ่งราคาแพงๆค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะขอมาไขข้อสงสัยกันนิดนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดื่มน้ำที่ถูกวิธีเนี่ยควรจะดื่มยังไงนะคะ ขอต้อนรับนะคะ น้องออยนักโภชนาการจากครอบครัวรามาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอร์ ก็คือน้ำเปล่าค่ะก็จะเป็นน้ำที่เอ่อเป็นน้ำบริสุทธิ์เนาะไม่มีสารอาหารอะไรนะคะบทบาทสำคัญของเขาเนี่ยเขาก็เป็นตัวทำลายของสารอาหารนะคะแล้วก็ช่วยในการดูดซึมนะคะพอดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะในเลือดเราก็มีน้ำเนาะทีนี้ตัวสารอาหารนะคะก็ต้องใช้น้ำในการดูดซึมแล้วก็กระบวนการในเรื่องของขับถ่ายของเสียต่างๆด้วยนะคะประโยชน์ของน้ำอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือช่วยในการควบคุมน้ำหนักอ่าก็คือมันมีงานวิจัยออกมาค่ะว่าถ้าเราดื่มน้ำวันละสองลิตรนะคะจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ถึง
อืม อืม
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ได้เลยค่ะ คือน้ำแร่นะคะก็คือมันเป็นน้ำจากบาดาลนะคะจะตามแหล่งธรรมชาติที่มีแร่ธาตุอยู่นะคะซึ่งแร่ธาตุนะคะก็จะประกอบไปด้วยยกตัวอย่างเช่นพวกแคลเซียมนะคะฟอสฟอรัสนะคะโพแทสเซียมแมกนีเซียมต่างๆนะคะซึ่งลักษณะของน้ำค่ะก็จะมีรสชาตินะคะก็จะมีคล้ายๆเป็นความเป็นด่างซึ่งความเป็นด่างเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะก็จะช่วยในกระบวนการทำงานของร่างกายเนาะทำให้ร่างกายสดสดชื่นนะคะคือมันจะเหมาะสำหรับในในกลุ่มคน นักกีฬานะคนที่เสียเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะพอเราดื่มแร่ธาตุเข้าไปอะค่ะซึ่งตัวแร่ธาตุก็ช่วยทำให้เราสดชื่นมากขึ้นหรือในกลุ่มคนที่รับประทานอาหารในกลุ่มที่มีความเป็นกรดสูงนะกินืชากินกาแฟทุกวันนะคะการที่เราดื่มน้ำแร่เนี่ยก็จะช่วยเข้าไป
อ ม
neutralize กรดในร่างกายเราได้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้รับประทานด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเราจะได้รับแร่ธาตุตามแหล่งอาหารอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นแคลเซียมเนี่ยเราก็ได้รับจากนมส่วนโซเดียมเนี่ยก็มีตามแหล่งอาหารอยู่แล้วอย่างเช่นพวกเนื้อนมไข่ผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ได้มีปริมาณเยอะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโซเดียมเราก็ไม่ต้องการในปริมาณที่เยอะอยู่แล้วอะค่ะ ในกลุ่มที่ไม่ควรจะกินเลยนะคะในกลุ่มแรกเลยเนาะก็คือ คนที่รับประทานยาเกี่ยวกับพวกยาปฏิชีวนะ antibiotic ต่างๆนะคะหรือในกลุ่มคนที่กินยาลดความดันสองนะคะก็คือกลุ่มคนไข้นะคะที่เป็นโรคความดันนะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องโซเดียมเนาะถัดมานะคะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจนะคะคือแร่ธาตุที่สำคัญก็คือโพแทสเซียมนะคะเพราะว่าตัวโพแทสเซียมค่ะก็จะมีผลต่อ ในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะคะ กลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะ กินแร่กินน้ำที่มีแร่ธาตุเงี้ยค่ะ ก็ถ้ากินมากจนเกินไปค่ะ ก็ทำให้ตกตะกอนเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้ แล้วก็ในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์นะคะ
อืม
คือการที่ดื่มน้ำแร่ในปริมาณที่มากอะค่ะ ก็คือเป็นการสะสมแร่ธาตุนะคะ มันก็จะมีแร่ธาตุบางชนิดที่เป็นโลหะหนักเนาะ ถ้าเราทานเราดื่มมากจนเกินไปเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ไปสะสมที่ตัวทารกได้นะคะหรือในกลุ่มเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กที่มีอายุน้อยกว่า เจ็ด ปีอะค่ะ ต้องเอ่อดูในเรื่องของปริมาณฟลูออไรด์อะค่ะ การที่ได้รับปริมาณฟลูออไรด์เติมเกินค่ากำหนดนะคะ ก็จะทำให้ฟันของเด็กเนี่ยตกกะไม่สวยงามได้ คือน้ำวิตามินที่ออกมาค่ะ คือผลิตภัณฑ์ทุกวันนี้ที่ออกมา มันมันเอ่อออกแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมากกว่านะคะ คือออกมาเป็นทางเลือกนะคะ คือในกลุ่มคนที่เอ่อจะต้องมีไลฟ์สไตล์อย่างเช่นทำ ไอ เอฟ อยู่ หรือว่าเร่งรีบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กินไม่พอค่ะนะก็ก็อาจจะมีส่วนช่วยในตรงนี้ แต่ว่าในกลุ่มในกลุ่มคนที่รับประทานวิตามินเสริมอยู่แล้ว หรือว่ากลุ่มคนที่รับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่อยู่แล้วอะค่ะ น้ำวิตามินนะคะก็ไม่ได้จำเป็นเนาะถ้าเรากินอาหารได้ครบห้าหมู่หลากหลายอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องเสริมตรงนี้นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็จะเป็นน้ำดื่มวิตามินที่ละลายในน้ำก็คือกลุ่มวิตามิน บี กลุ่มวิตามิน ซี นะคะ ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะในน้ำวิตามิน
อ้าว
เพราะว่าคือถึงแม้ว่าร่างกายเนี่ยจะสามารถขับออกได้นะคะแต่ว่าถ้าทานมากเกินไปอย่างเช่นวิตามินซีเนี่ยก็จะทำให้เกิดเกิดตะกอนได้เหมือนกัน ก็ต้องระวังในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตเช่นเดียวกันค่ะ
อืม